สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่มารับบริการโปรโมชั่นของเราในวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เป็นงานรวมพลคนรักอีซูซุนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่มารับบริการโปรโมชั่นของเราในวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เป็นงานรวมพลคนรักอีซูซุนะคะ แต่วันนี้ด้วยสภาพอากาศนะคะ ไม่เป็นใจทำให้เราไม่ได้ร่วมเล่นเกมในการชิงทองนะคะ เราก็เลยเป็นสี่ท่านที่ได้มาเราจะมาเป็นจับผู้ชื่อผู้โชคดีขึ้นมานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ผู้บริหารของเราค่ะ คุณลัทธีพรสังสรรค์ค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่จะติดมือเฮียขึ้นมานะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ติดเฮีย
ขึ้นมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นใคร
โอเค
เต้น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 เฮียกลับด้านค่ะ
ผิดด้านครับ บลสามเก้าห้าหกครับ คุณพัชราพรรุ่งเรืองครับ
อยู่นี่ไหมคะเอ
ครับยินดีด้วยครับ
อยินดีกับลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าอยู่รอรับเลยค่ะ แล้วอีกสามชื่อไม่ต้องเสียใจเนาะ เดี๋ยวมี gift voucher เทสโก้โลตัสให้คนละหนึ่งใบนะคะ